สวัสดีครับตู่เชียงใหม่นะครับ วันนี้จะมารีวิวกล่องใส่เบรกเกอร์นะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Consumer Unit นะครับ เป็นกล่องพลาสติกนะครับ สามารถใส่เบรกเกอร์ได้ใส่ตัวกันไฟตกได้นะครับ ตัวกันไฟตกตัวนี้นะครับ ทางเราเป็นสินค้ามาเข้ามาใหม่นะครับ ไว้ต่อก่อนใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดนะครับ เช่นปั๊มน้ำมอเตอร์อะไรพวกนี้นะครับ ที่มอเตอร์ชอบไหม้ไหม้นะครับ ที่เป็นหม้อไฟเกษตรนะครับ หม้อ ห้า แอมป์มันจะมีปัญหานะครับ หรือสถานที่ไหนที่ไฟชอบตก เราไม่สามารถจะดูได้นะครับว่าใส่ไฟตกแบบไหนนะครับ แต่ตัวนี้แสดงสถานะไฟณตอนนี้กี่โวลต์นะครับ แล้วตกไปเท่าไหร่นะครับ เราสามารถเซตค่าได้ทั้งหมดนะครับ รวมทั้งการหน่วงของกำลังไฟ เวลาไฟตกสมมุติสักเราตั้งไว้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ โวลต์ ไฟมันจะตัด ตัดปุ๊บมันจะหน่วงไว้ เราสามารถตั้งได้ ศูนย์ถึงสามสิบ วินะครับ ให้มันทำงานนะครับ แล้วความสามารถพิเศษของมันคือสามารถสั่งจากตัวนี้ได้นะครับ ปิดเปิดจากตัวกันไฟตกนี้ได้นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ มันจะมีมาในกล่องนะครับ กล่องของมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ถึง หกสิบสาม แอมป์นะครับ ถือว่าใช้ได้หลายตัวอยู่นะครับ มอเตอร์ได้สัก สาม ตัวนะครับ แสดงจอสถานะเป็นดิจิตอลนะครับ และเรามาแนะนำตัว ถ้าเราตั้งโดดๆมันไม่สวยนะครับ เอาไฟเข้ามันจะเขียนบอกนะครับ in out ไฟออกแล้วต่อเข้ากับเครื่องใช้ไฟฟ้าของเรา ไฟจากการไฟฟ้าเข้ามานะครับ เนี่ยแล้วก็ออกมา แล้วก็ตั้งสถานะดิจิตอลแบบนี้ ถ้าใส่โดดๆมันไม่สวยครับ เอาตัวนี้เข้าไปคุมใส่นะครับ เป็นตู้คอน sumer นะครับ คอน sumer สามารถเปิดปิดฝาได้นะครับ เราเอาตัวกันไฟตกใส่เข้าด้านใน วิธีการประกอบง่ายนะครับ มันเป็นรางปีกนกครับ เราสามารถดึงออกมานะครับ แล้วเอาตัวเนี่ยฮะเป็นรางกดก่อนนะครับ แล้ววางเข้าไปแล้วกดเข้านะครับ มันจะล็อกอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปแล้วมันจะมีล็อกไว้นะครับ แต่ตัวนี้นะครับมันจะใหญ่กว่าตัวนี้นิดหน่อยนะครับ แต่เราสามารถใส่ได้นะครับ มันสามารถหักจากตัวนี้ได้นะครับ มันมีเดี๋ยวนะฮะเราสามารถหักได้นะครับเอาคัตเตอร์หรือว่าเอาคีมนะครับ ค่อยๆนะครับอันตรายหน่อยถ้าใช้ใบมีดคัตเตอร์นะครับ เป็นพลาสติกนะครับเราสามารถง้างออกหักออกได้เลยนะครับเนี่ยฮะมันจะสามารถหักได้ทั้งสองข้างเอาข้างเดียวพอแล้วครับแล้วกดใส่ได้เลยนะครับเนี่ยฮะง่ายๆนะครับแล้วก็ปิดสวยครับตัวนี้เป็นสินค้าเข้ามาใหม่นะครับเนี่ยฮะจอจะแสดงสถานะตัวนี้กล่องนะครับกล่องคอน sumer ตัวนี้ราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับสามารถใช้กับเบรกเกอร์ทั่วไปได้เลยนะครับเป็นรางปีกนกนะครับตัวนี้ง่ายๆนะครับหรือว่าหนึ่งร้อยบาทเฉพาะกล่องแล้วตัวนี้นะครับกันไฟตกใช้ได้อย่างดีเลยนะครับมีคู่มือด้านในนะครับในราคาห้าร้อยบาทครับรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับไม่ต้องโอนก่อนนะครับคู่มืออยู่ด้านในนะครับใส่ทางเราจะจัดส่งไปแบบนี้นะครับนะครับถ้าไหนสนใจทิ้งชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรอย่างละเอียดไว้ได้เลยนะครับสินค้าเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับตู้คอน sumer ขายแยกครับสามารถเอาเฉพาะตู้ก็ได้หรือว่าจะเอาตัวกันไฟตกได้เลยนะครับทางเรามีพร้อมจัดส่งให้นะครับฝากด้วยครับสวัสดีครับ